อ๋อนี่สองคันนี้มาด้วยกันเหรอ อ๋อแหวว ออกมาโอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกู มาเนี่ยไอ้ผี มึงเตรียมเลยโอ้โหไอ้สัตว์ลุกไม่ได้บาสลุกเคยถ่ายใกล้เลยมึงเออมึงลุกได้หมดแหละแอเรีย จุดรอเลยไอ้นมโอ้โหแหววไม่ใช่แหววอีน้ำอีสัตว์ โอ้โหดูดิครับอันนี้คือชีวิตจริงนะ กี่คนดูนะวันนี้ โอเคแชร์เยอะบอกเขาแชร์เยอะด้วยแชร์เยอะ ไว้ให้นี่เลย แชร์เยอะก่อนไอ้เหี้ยมันแชร์ไม่เยอะคนก็ไม่รู้สิ มึงจะออกไม่ออกให้ผี นั่งขัดสมาธิ กระเถิบมาใกล้ๆไม่ต้องกลัวมึงเจ็บแน่นอน มึงจะเจ็บยาวนานหรือเจ็บแป๊บเดียวเหยียบมาใกล้ๆนี่ ไอ้ผี ไอ้สิ่งที่มันอยู่ในตัวในกายมึงนะออกไปซะมึงนะไอ้ผี มึงรู้ไหมหลับตาห้ามลืมเวสะภูสะเวสะภูสะออกไปเวสะภูสะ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 ไปไปไปผีไปออกไปไปซะอีหอกหักพระแสงของเงาได้มึงเบาหวิวมึงเจอกูซักเคาะพาวุฒทังซักเคาะพาวุฒทังตอนนี้มึงเป็นเบาหวิวอนาคตมึงเบาหวานแน่นอนไอ้สัตว์ซักเคาะพาวุฒทังซักเคาะพาวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังซักเคาะทาวุฒทังโอมพระวีพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะพัดพาเอาพยามนของกูให้ไปถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวอยู่ในกายอ่อนอยู่ดังกบซบอยู่ดังเขียดเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระคาถากูไป มึงจะไปไม่ไปไอ้ผีซักเคาะทาวุฒทังออกไป ซักเคาะทาวุฒทังอุ้ยชื่อจริงกู ชื่อจริงกูซักเคาะโอ้โหไอ้สัตว์นี่ชื่อเล่นซักเคาะทาวุฒทังซักเคาะชื่อจริงไอ้สัตว์ซักเคาะทาโอ้โหเหี้ยชื่อจริงกูมึงเรียกบ่อยจังวะซักเคาะทาวุฒทัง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 เอาขาขึ้นมาข้างหนึ่งนะไอ้เบาหวิวตอนนี้มึงเบาหวิวนะคนเบาหวานแน่นอนไอ้ซัก เวสะหูสะไป เวสะหูสะเวสะหูสะเวสะหูสะไอ้ มึงยอมไม่ออกฮะ อีหอกหักพระแสงของเงาอีผีโอ้ยไอ้เหี้ยอยู่พุงไอ้สัตว์แดกแดก ซักเคาะทอวุฒทังซักเคาะทอวุฒทัง ซักเคาะทอวุฒทังไออะไร ไออะไร พูดให้จบ ไออะไร อุ้ยไอ้เหี้ยชื่อจริงกูซักเคาะทอวุฒทังซักเคาะทอวุฒทังซักเคาะทอวุฒทังออกไปซักเคาะทอวุฒทังออกไปพูดผีปีศาจที่อยู่ในตัวอยู่ในกายที่สิงสู่อยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกแล้วไปไอ้ผี อีหอกหักออกไป ไป อีเหอ อีเวนตะไล เรียกชื่อจริงกูซะเต็มเลย เขารู้หมดชื่อกูชื่อจริงชื่อไอ้เฮียชื่อเล่นชื่อไอ้สัตว์ รู้อ่ะใจเย็น เฮ้ยตายยังไง แชร์เยอะนะครับที่ดูอยู่ มันเพจมันโดนปิดกั้นนะครับตอนนี้เพราะเพจผมมันดูเหมือนกับรุนแรงอะนะ เฮ้ยเฮีย เดี๋ยวเพิ่งปล่อยไว้เออดูกันดูดูดูกันปล่อยกันให้วิญญาณเข้าร่างกัน นะแหมอีห่าตอนมันมาครั้งแรกมันก็ปกติดีนี่
ครับแค่อยู่อยู่กับแม่
เออ
พอสักพักหนึ่ง
กลายเป็นแบบนี้เลย สภาพครับแรกๆก็เคารพกูหรอกไอสัตว์มาคราวนี้ไอ้เหี้ย ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย กู จะมีอาจารย์คนไหนไหมที่โดนลูกศิษย์ด่าขนาดนี้เนี่ย
เนี่ยอาจารย์ ชื่อสมหวังเป็นนี่เป็นเป็นพ่อของผัวของแม่ยายเขา
อ๋อไอ้สมหวังมาเข้าเหรอ
ครับ
แล้วสมหวังตายนานยัง
ไปนานแล้วครับ ก็รอบแรกเนี่ยอาจารย์ไล่นั่นแหละ
อืม อ๋อไอ้หวังตายแน่นะ
นั่นแหละครับ
อ๋อไอ้สัตว์ไอ้หวังไอ้เหี้ย
พอว่าไปได้อาทิตย์หนึ่งกลับเข้าร่างแม่ยาย
อืม
นอนไม่ได้ตาแข็งจ้องมองแต่ผม
น้องอะไรนะ
จ้องแต่ผมเลยบอกว่าโอ้แค้นมึงที่มึงพามาให้มึงตี
โอ้ได้ไอ้หวังไอ้สัตว์ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
ที่ว่าหมออาจารย์ด้วย
อืมไอ้หวังอยู่แล้วบอกไอ้หวังไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยต้องตีนโอ้ไอ้โจโดนเลยโมกว่าไอ้หวังยังอยู่ตักเคาะคอวุฒพังหัวโจมึงตักเคาะคอไอ้หวัง ไอ้หวังไอ้สัตว์หัวโจโดนยศหน้าวะตักเคาะคอวุฒพังไอ้หวัง มึงจะออกไม่ออกไอ้หวังไอ้สัตว์แหมมึงนี่กูเห็นมึงจะเข้ากูก็ล่อเลยไอ้หวัง ยอมยังไอ้หวัง ชื่อกู ไอ้หวัง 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 ช็อตเด็ดเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้หวัง ไอ้หวังไอ้หวัง ไอ้หวัง ไอ้หวัง ไอ้หวังสักเคาะหอวุฒทองไอ้ผีหวังไอ้สมหวังไอ้สัตว์ไปเกิดใหม่แล้วมาสู้กูนี่ไอ้เหี้ย อืม ไอ้เหี้ย ไปไอ้หวัง
นี่ที่ผมว่า
ฮะ
เล่นคนนู้นดีคนนี้ดี
อะไรนะ
ว่าเล่นมั่วหมดเลย
มั่วเลยไหมไอ้นี่เริ่มเสียวอะไรเหี้ยกระโดดกินใครอีกวะเนี่ย ไอ้หวัง ไอ้หวัง ไอ้หวังไอ้หวัง ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง ไอ้หวัง ไอ้หวังหวังเว้ย หวังเว้ยขามานี่เออข้างนี้ใช่ไหมมึงเตะลูกศิษย์กูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงถีบยอดหน้าเลยเมื่อกี้โจแม่งรับไปเต็มเต็ม เวสะหุสะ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 ไอ้หวัง หนีลงตีนไอ้สัตว์ โอ้โห อะไรไอ้หวัง แม่มันจริงๆเลยกูชอบมึงมากเลยไอ้หวัง ไอ้หวังตายแน่ตายแน่หวัง โอ้โหอีสัตว์มึงยอมกูยังมึงจะผุดไปเกิดหรือยังฮะ มึงจะยอมออกไปหรือยังจากบ้านหลังนี้ฮะ มึงจะยอมอยู่เป็นที่เป็นทางหรือยังฮะไอ้หวัง เอออีห่ามนุษย์ก็คือมนุษย์ผีก็คือผี ไอ้ชิบหาย มึงไปพิพากษากรรมในพื้นที่สุดท้ายมึงนู่นไอ้หวัง ออกไป ไอ้หอกครับ ออกไปซะไอ้หวัง เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาสิงสู่แดกบ้านนี้อีกไอ้หวังไอ้เหี้ยญาติกันด้วยใช่ไหมเป็นญาติกันด้วยไอ้เหี้ยพอๆกับไอ้นี่เลยจุฬาเลยไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าเรียกหาเดี๋ยวมาอีก เฮ้ย ไปเลยมึงเฮ้ย ไอ้หวัง ออกเลยมึงไอ้หอกครับ มึงยอมหรือยังล่ะไอ้สัตว์มึงออกไป โอ้โหเข้าไซบิ๊กด้วยไอ้เหี้ย เออไอ้หวังตายแน่ เดี๋ยวมึง โอ้โห ไอ้ ไอ้ซะ ไอ้ไอ้หวัง ไงมึงไอ้หวัง อืม อืม แชร์เยอะนะไอ้ดูอยู่นะเอ้ย เฮ้ยหวัง ไอ้หวัง เอ้ย ออกไปซะไอ้หวัง เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยหวัง เฮ้ย อ้าวมึงยอมยังไอ้หวังไอ้เหี้ยเออทนได้ก็ทนทนได้ก็ทนไอ้หวังโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยหือหือ ไอ้สัตว์เอ้ยแรงมึงนี่ไอ้เหี้ยกระเพื่อมทีนี่ล่อกระเด็นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนจับมึงอืมอุ้ยไอ้หวังโอ้โห แรงเยอะจังวะ เอา ยอมยังไอ้หวัง เอามึงจะเอาอะไรกับมัน มึงต้องการอะไรพูดไหม มึงต้องการอะไร ต้องการอะไร มึงต้องการอะไรให้หวัง มึงต้องการอะไร เฮ้ยเฮ้ยอีกนะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยโอ้เดี๋ยวสวย เดี๋ยวสวยเจอกัน เจอกัน โอ้โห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  โอ้เดี๋ยวเจอไอ้ ไอ้ ไอ้ เฮ้ย ไปเลย ไปโอ้โหมึงไม่ทันแล้วมึงจะปิดทำควยเลยไอ้เหี้ยมึงมึงไปไปไปออกไปไอ้เหี้ย ใครใช้มาปิดเสือกไอ้เหี้ย กำลังทำอยู่เสือกจริงๆมึงไอ้เหี้ยอย่าเสือกเข้ามาอีกนะไอ้สัตว์อย่างเงี้ยกูไม่ชอบรู้ป่ะ เออแสลน เสือกจริงๆ เฮ้ย อีหวังไอ้เหี้ย กำลังเข้าได้เข้าเข็มอีนี่เสือกแสลนหน้าเปิดประตู ไอ้หวัง ไอ้หวัง ไอ้ผีหวังไอ้สัตว์หวัง ไอ้เหี้ยหวัง เนี่ยมึงกูมั่งไอ้สัตว์เอาคืนไอ้เหี้ยหวัง ไอ้สัตว์หวัง ไอ้สมหวัง ไอ้หวัง คุยกับกูดิ มึงดิ้นอีกดิไอ้หวัง มึงดิ้นอีก แทงให้พุนเลย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมันท้องอีกไอ้หวังเดี๋ยวมึงเจอไอ้หวัง ซักเคาะทอวุฒทงซักเคาะลงพุงซักเคาะทอวุฒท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 งไอ้หวัง โอ้ยวิญญาณมึงกระดับสลายกูแหละซักเคาะทอวุฒทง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 ซักเคาะทอ ซักเคาะทอวุฒทงเฮ้ยซักเคาะทอวุฒทงไอ้หวังเดี๋ยวมึงเจออีกไอ้สัตว์ยังไม่จบ เดี๋ยวรอบรรเลงเพลงนี้ก่อนมึงบ้านเก่าใช้อันนี้มึงมึงไอ้หวังซักเคาะทอวุฒทง ซักเคาะทอวุฒทงไอ้หวัง มึงดิ้นแน่ซักเคาะทอวุฒทง ซักเคาะทอ มึงออกกันไอ้หวัง ฮะ ไอ้ซะไอ้หวังฮะ เมื่อก่อนผมใช้เล่มนี้นะครับบ้านเก่านะ สำนักเก่าที่อันนี้จริงๆตีนงอไอ้เหี้ยซักเคาะทอวุฒไอ้ยังไอ้หวัง ไอ้หวัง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  เฮ้ยไอ้หวังไอ้หวัง หวังเว้ยยังไอ้เหี้ยเดี๋ยวกัน เมื่อก่อนตรงนะครับแม่งล่องออะไรเหี้ยบ้านเก่าเลยไม่ค่อยได้ใช้ละมันไม่ดื้อ สะกดไว้ก่อน ตีนจานหลุดอย่าเพิ่งออกขามาเจ้า สัตว์ล่อแล้วกูกดมือเลยเหี้ย เดี๋ยวก่อนหวังมึงให้รักษาไว้ผัว ร้องไห้ปะน่ะ
ตามใจเลยครับ
ร้องไห้ไหมโอ้ไอ้เหี้ยนึกว่าเสียใจกูทำเมียมึง
ไม่ไม่ใช่
ไอ้หวัง ไอ้หวัง ลองแหนมไอ้เหี้ยเท้ากับเท้าคืออนาคตใครจะเป็นหมอผีนะครับ มันอยู่ไม่กี่ที่หรอกผีอะจับจุดให้เจอไอ้ไอ้หวัง ไอ้ ไอ้หวังไอ้หวัง ไอ้หวัง เออมึงยอมยังไอ้หวัง โอ้โห
โอ้โห
ชื่อจริงกู
เปิดท่านเลย
อะไรอีก โอ้โห ชอบจังเลยมึงเลี้ยงมึงมึงมึงด่าไอ้เหี้ยน่ารักมากเลย
เหมือนพม่าเลย
เอ้ยไอ้สัตว์เหมือนไอ้นั่นเลยอะ
พม่า
เอามาไอ้เหี้ย
แล้วเหมือนกัน
ไอ้สะเฮ้ย อะไรนะ มึงว่าอะไรนะ
คุย
คุยโอ้ยไอ้สัตว์กูยิ่งน้อยอยู่ไอ้เหี้ยดีให้มาเยอะๆเฮ้ย ให้เยอะๆไอ้สัตว์เฮ้ย
อ๋อน้าทำให้เยอะเลย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนมึงโอ้โหได้ได้โอ้โหควงควง
โอ้ควง ควงควง
ควงสว่านลงตีนเนี่ยมึงเฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์
โดนไฟอ่ะ
เดี๋ยวก่อนยังใจเย็น ยัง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 ไม่ถึงมึงได้แน่มึงจันคาราเบลแน่ไอ้หวังสักขะทอวุฒทังหวังว่าไง สักขะทอวุฒทัง สักขะทอวุฒทัง ตาจอนเอาเทียนมาสี่เล่มดิ เออเดี๋ยวเจอหวัง เจอแน่นอนหวังจ๋าหวังเฉา มึงต้องมาฮือๆหรอกสี่เล่มมา เนี่ยมึงกูจะเผามึงอะชาปนกิจมึงอีกรอบมึงรู้ป่ะ ได้ไหมผัว
ได้
เต็มที่มึงผัวเขาอนุญาตแล้วไอ้หวัง มึงอย่ามาโกหกกู เออ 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 ไอ้หวัง เออไอ้หวัง ไอ้หวังเออ มาเปิด เปิด ไอ้ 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 เฮ้ย พร้อมยังไอ้หวัง ทีแบบนี้ไม่เสือกเข้ามาไอ้สัตว์อีวิ เฮีย ไอ้ ไงหวัง ถือ ไป เจ็บเดี๋ยวอ้วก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 พุ่งอย่าพุ่งใส่หน้ากูเร็ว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 ไอ้เคอีเอ้ย โอ้ยหวังอีเอ้ย เอาไอ้ยี่ร้องไห้เลยลูกมันบันไลแล้วกูลูกเหรอ
ไม่เป็นไร คิดตอนรู้นะ
ใจเย็น ใจเย็น ไปมองนี่เก็บดีๆไอ้ตัวถุงเอาให้มันอ้วก กูก็อยากให้มันหายใช่ไหม
เขาให้หายขาดเลยยัง
เออ ใจเย็นมันต้องวันนี้กูต้องเอาแรงเลยเพราะว่ามันกระ
ไม่เป็นไรครับเขาให้หายเลย
กระดอนกระดอน เพราะตอนแรกมันออกแม่ไปแล้วมันเข้าลูกไงแม่มันดีขึ้นไอสัตว์ลูกเสือกเป็น
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวกลับไปตามไปโรงพยาบาลดู
ไม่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 วันนี้แม่เอาให้เข็ดไอ้หวังเนี่ยต้องดับ
ไม่ดับไม่
เอามาอีกจุดไว้ไอสัตว์ไอ้หวังเดี๋ยวมึงไปไหม
โจโจระวัง
หยุดดิมึงโจดูตีนไว้ ไอ้หวังมึง
เดี๋ยวกิ้งรถพัง
เปิด ไอ้หวัง หวังเว้ย หวังออกให้หมด หวัง ไอ้สัตว์หวัง หวังเว้ย หวัง หวัง ไอ้หวัง ไอ้นี่มันท้องแล้วเหรอวะเนี่ย
มีท้องอ่ะ
ไม่ท้องนะ
ครับผม
โอ้ไอ้เหี้ยตีท้องก็แทงมาแล้ว กูนึกว่าท้องไอ้สัตว์ไอ้หวัง ไอ้หวัง ไอ้หวัง มึงลองแล้วกันคนบอกว่าเทียนบอก ไฟล้นดิเนี่ยกูล้นให้ดู มันยังไม่ไปไหนเลยเฮียอุ้ย
โอ้ย
ใครเนี่ย เอาหนูเหรอ ฮะ เอาน้ำมาละโถไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็ปล่อยอยู่ได้ไอ้สัตว์เรียบร้อย โอ้ยอย่าร้องไห้โอ้ยน้ำโอ้ ใครตอนนี้น้ำหรือหวัง น้ำแล้วนะโอ้ โอ้ลุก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 ของอ้าวเหี้ยตลบไปแล้วน้ำใจเย็นอย่าเพิ่ง เดี๋ยวก่อนน้ำจริงกับน้ำปลอมไม่รู้เลยไอ้สัตว์อย่าเพิ่งใจเย็น พวกผีมันชอบตอแหลด้วยใช่ไหม
รอบแรกรออาจารย์เลย
ฮะเราแรงหลอกกูเลยสัตว์น้ำเดี๋ยวได้น้ำนะไอสัตว์เดี๋ยวมึง
รอบแรกเลยรออาจารย์
รอใจเย็นรอสติสตังเขาก่อนหวังก็หวังแต่มึงไอสัตว์ โทษทีลูกกูไม่ตั้งใจทำแม่มึงหรอกรู้ป่ะร้องไห้ไปยกแล้ว
ตู้
โอ้ยตายแล้วลูกก็ร้องไห้แม่โดนเนาะ อืมเอานี่ลูกข่าวนะครับร้องไห้เลยนะ รักแม่มาก ใจเย็น หืม อืม ดูกลไกการออกแป๊บนึงใจเย็น คราวนี้กูจะเอาเทียนพรรษาล่อแล้วเนี่ย เฮ้ย ไอ้ผี ไอ้หวัง ไอ้หวัง ตอนแรกกูว่ากูสบายนะไอ้เหี้ยแม่ง ไม่บายแล้วดิไอ้หวัง ไอ้หวัง ไอ้หวัง ไอ้หวังจับจับเอาขาขึ้นมา จับเอาขาขึ้นมา ไอ้หวัง หวัง ไอ้หวัง ไอ้สัตว์ลีลาไอ้เหี้ย แชร์เยอะนะครับที่ดูอยู่นะ ไอ้หวัง ไอ้หวัง หนักกว่าแม่มึงอีก เหี้ย แม่มึงนี่ยังก็หนักนะแต่ว่าแม่มึงยังโอเคอะแม่งล่อจนหายแบบ แต่มันโดนมาขนาดนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาฟื้นตัวไงไอ้หวัง ไอ้เหี้ยหวังไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนหวังมึงหวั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 งเดี๋ยวหวังแน่มึงหวัง ฮึบ เอามา จุดไว้ ไปเช็ค หวัง หวังช้า เพราะชัยนาทด้วยไงมันก็มาไม่ใกล้ใช่ไหม มันก็เลยต้องเอาให้แบบเด็ดขาดและขาดเด็ด อ่ะเปิด หวัง ไอ้หวัง หวัง นั่นไงหวัง หวังมึงชอบโกหกกู อืมไอ้สัตว์หวัง มึงยอมกูยัง มึงจะไปได้หรือยัง มึงจะไปได้หรือยังหวัง มึงจะไปหรือยังหวังไป กูเผามึงทั้งเป็นเนี่ยแหละไอ้สัตว์ไอ้หวัง เออ จากคนปกตินะครับพาแม่มาเมื่อสองสามปีที่แล้ว ไล่แม่เขาลูกเออดีไว้พวกนี้เป็นเห็บเชียว ถ้ากูผีเข้าไอ้ปราบมึงไล่กูด้วยนะ เดี๋ยวเกิดกระโดดเข้ากูทำไงนะ เฮ้ย เอาเฮียปราบหายไปแล้วแหละ
นู่น
ไหน
อยู่นู่น
โอ้หนีไปแล้วไอ้หน้าสัตว์อ๋ออาบน้ำมนต์โอ้โหไอ้เฮีย มึงไงมึงหวังไปสะอมพระเพลิงเผา สิ่งที่อยู่ในตัวอยู่ในกายนะให้มันร้อนรุ่มทนอยู่ไม่ได้ ดินทุรนทุรายทรมาน ด้วยเวท พระเวทพระสัพพระพุทธเวสะอุสะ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 เวสะภุสะ พระเพลิงจง สำเร็จด้วยพระเวท จงเผาผลาญด้วยสัตว์ จงทรมานด้วยภุ เผาผลาญด้วยสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเอ้ยเอ้ยไอ้ผี มึงออกไปซะไอ้หวังมึง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย มันอ้วกจริงเหรอเมื่อกี้มันได้อ้วกไหม มันเหมือนจะไม่อ้วกนะ
มีแต่
ไม่อ้วกหรอกฮะ
มีแต่คิเซเดะ
ที่เสลดเหรออ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ย อยู่อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย มันเหมือนไอ้ ออกไป ออกไป ออกไปไปงั้นแหละ เอ้ย ไอ้มึง เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา ไอ้สุดนี่ เฮ้ยไอ้หวัง กูไม่ให้โอกาสมึงนะไอ้หวังมึง มึงจะไปดีๆหรือมึงจะไปยังไงฮะ ร้อนรุ่มอยู่ไม่ได้นะ ดวงจิตมึงโดนเผาอย่างพระเพลิงเห็นไหมให้มันร้อน นะออกจากร่างนี้ไปซะมึงเฮ้ย ไปเลยไอ้หวัง อีฮะอย่าดื้อนรกไม่น่ากลัวเท่าโลกมนุษย์ใบนี้หรอกไอ้สัตว์ไปซะ ไอ้เหี้ยออกไป ออกไปเลยมึง ไปเลย นี่ดูนะไอ้เหี้ยพวกเกียนบอก นะ ถ้าใช้ใช้ทูบจี้ไฟจี้แม่งก็ออกออกไหมล่ะนะไอ้เหี้ยออกไหม กูถามดิ ออกไม่ออกของจริงไม่ออกหรอก งัดสู้กันเนี่ย เอ้ย เอ้ย ใคร ใคร
ร้อนร้อนร้อน
น้ำแน่นะ น้ำผัวชื่ออะไร ผัวชื่ออะไรนะ
เอ
นี่น้ำจริงเปล่าโอเคไอ้เหี้ยผัวชื่อเอจบ <laughs> ไอ้เหี้ยถ้าบอกชื่อผัวผิดแล้วมึงโดนอีก ค่อยๆนะน้ำนะใจเย็น โอ้โหกูไอ้สัตว์มึงนี่ไม่ใช่จะไหม้วะเนี่ย ระวังผมมันวางผมนี่ ค่อยนะน้ำนะน้ำลุก โอ้ยโอ้ยน้ำนี่น้ำมาเนี่ย โอ้แล้วทำไมตอนเอาน้ำมากินให้น้ำมันมากินแก้ช้ำก่อน นะโอ้โหกูเคสนี้นะครับก็ลองศึกษาดูแล้วกันครับกี่วิวให้ดูอยู่ โอเค ไป กินน้ำนะกินเสร็จอาบน้ำมนต์รู้ป่ะ ล้างอาบน้ำมนต์ให้มันหายให้มันดีรู้ไหม นะมึงอาบน้ำมันก่อนเถอะอาบน้ำมนต์ก่อนเถอะไอ้เหี้ยอาบน้ำมันแล้วน้ำมนต์ก่อนเถอะไอ้เหี้ยมึงก็เสริมอีกเหรอตอนนี้ มึงรอเขากูเยี่ยวแตกเลยอ่ะไอ้บาสพาไปดูบรรยากาศภายนอกก่อนแล้วกันนะ ไปดูไป ใครจะช่วยน้ำท่วมอะไรก็ว่าไปนะไปดูไปดูที่เราแพ็คของ